สวัสดีค่ะ พบกับซินแสไฮ สุขณิษาวันนี้จะมาดูดวงให้กับคนเกิดวันจันทร์เดือน ของเดือนธันวาคมว่าคนเกิดวันจันทร์ดวงจะเป็นยังไงบ้างของเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เหนื่อยในการแก้ปัญหาภาระต่างๆ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ความเครียดต่างๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ภาระหนี้สินภาระความรับผิดชอบ ความกดดันนะคะในช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าจะเหนื่อยในการแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะ การงานก็จะอาจจะมีความเหนื่อย ความเครียด ความกดดันนะคะ บีบคั้นตัวเองนะคะ เพื่อให้มีงานมีรายได้เข้ามากดดันตัวเองนะคะ ในการทำงานนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง หางานหาจ็อบอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นเพิ่มรายได้ขึ้นมาเหมือนจะต้องหาช่องทางนะคะ หาเงินให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็ต้อง2ช่องทาง เพราะว่ามีภาระหนี้สินจะต้องเคลียร์ ต้องใช้ต้องจ่ายนะคะ มันต้องบีบคั้นตัวเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะต้องลุยกับงานลุยกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหาที่มีอยู่นะคะ จะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ต้องพยายามอดทนและฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ผ่านพ้นนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็ต้องอดทนนะคะ อย่าย่อท้อกับอุปสรรคนะคะ ก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็จะมีความมั่นคงนะ ถึงจะมีความเหนื่อยความลำบากนะคะ ก็จะมีความมั่นคงนะคะ ให้กับตัวเองกับครอบครัวนะคะ ก็จะมีโอกาสต่างๆเข้ามานะคะ ภาระต่างๆนะคะที่มีอยู่หนี้สินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะค่อยๆคลี่คลายไป เพราะว่าคุณก็เป็นคนขยันมีช่องทางเป็นคนที่ฉลาดนะ คนวันจันทร์ก็ถือว่าเป็นคนที่ฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ ก็สามารถที่จะถึงจะมีมรสุมเข้ามาในชีวิตแต่คุณก็หาช่องทางนะคะ ที่จะ ฟันฝ่านะคะ สร้างฐานะ ตัวเองให้ ผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็จะมีบริวารนะคะ คนเข้ามาช่วยเหลือหรือผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของ ต่างๆในสิ่งที่คุณคิดไว้หวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินหรือภาระอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณก็จะมีทางออกนะคะสามารถที่จะทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ ความทุกข์ความเครียดของคุณก็จะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระหว่างความเจริญรุ่งเรืองของตัวเองนะคะ ความ ความมั่นคงของตัวเองนะคะก็วิตกกังวลเอ๊ะช่วงนี้ฉันเป็นหนี้เนี่ยจะหาเงินใช้หนี้ได้ไหมจะทำ ปัญหาอะไรต่างๆมันรุมเร้าภาระมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เอ๊ะจะไปรอดไหมนะคะความคิดของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะวิตกกังวลความ เขาเรียกว่า เรื่องของความมั่นคงของตัวเองนะคะก็วิตกกังวลนะคะก็อย่าเครียดนะอย่าเครียดนะคะให้อดทนนะคะให้คุณแบบว่ามุ่งมั่นที่จะทำในเรื่องนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรต่างๆนะคะให้มุ่งมั่นและทำตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะเดี๋ยวคุณก็จะถึงเป้าหมายของคุณเองนะคะก็จะสำเร็จได้นะคะในเรื่องของปัญหาหนี้สินอุปสรรคปัญหาอะไรที่คุณเจออยู่นะคะเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะก็จะเคลียร์ได้นะคะแต่ว่าคุณอาจจะวิตกกังวลหรือเครียดหน่อยในช่วงนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาก็อาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะคะก็ต้องให้อดทนใจเย็นๆถ้าเราเครียดนะเราอาจจะเป็นแรงกดดันให้กับตัวเองอาจจะมองหา ช่องทางไม่ออกนะคะเพราะว่าความเครียดมันบดบังเรื่องของสติปัญญาของเราได้นะคะให้เราทำใจเย็นๆใจสบายนะคะค่อยๆมองและค่อยๆคิดและวางแผนนะคะปัญหาต่างๆคุณก็จะแก้ได้นะคะใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วมีไหวพริบมีซิกเซนส์ในการคิดในการวางแผนในชีวิตอยู่แล้วนะคะขอแค่ความตั้งใจแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะเป้าหมายทุกอย่างปัญหาหนี้สินหรือปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายนะคะสำเร็จหาเงินได้นะคะมีโอกาสที่จะ เคลียร์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาจับไพ่ดูอีกนะว่า เรื่องการงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะการงานคนเกิดวันจันทร์เนาะ เดือนธันวาเนี่ยการงานเป็นยังไงบ้างนะ การงานบางในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจดั่งที่คิดเท่าไหร่นะคะก็จะมีอุปสรรคบ้างนะคะอุปสรรคความไม่เป็นดั่งใจเหมือนว่าเราอาจจะหวังไว้เยอะนะคะแต่ความตั้งใจของเรามันอาจจะไม่เป็นดั่งที่คิดนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการงานบ้างนะคะขอให้เราใจเย็นๆนะคะในเรื่องงานนะคะค่อยๆคิด อย่าวู่วามนะคะบางทีคุณอาจจะใจร้อนอะใจร้อนเกินไปที่จะแบบว่าอยากให้งานมันออกมาได้ดั่งใจเป็นดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยให้คุณใจเย็นๆนะให้ค่อยๆคิดและค่อยๆลงมือทำแล้วงานนั้นก็จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ แล้วก็งานก็จะสามารถไปได้เรื่อยๆนะคะก็ขอแค่คุณใจเย็นๆนะคะงานมันก็จะมีมาเรื่อยๆให้คุณทำนะคะให้คุณ โอกาสทางการงานก็ยังมีเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่าคุณอาจจะอย่าวู่วามหรืออย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลตี ตนก่อนไข้ที่แบบว่าเรื่องยังไม่เกิดแล้วคิดมากวิตกกังวลไปก่อนนะคะก็อย่าคิดมากนะคะแล้วงานทุกอย่างมันจะออกมาดี perfect นะคะมีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณมากขึ้นค่ะ ในเรื่องการเงินนะเดี๋ยวมาดูการเงินกันนะวันจันทร์ในช่วงเดือนคุณเกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนธันวานะ การเงินเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันนะคะการเงินรายได้นะคะการเงินรายได้เข้าบ้านเป็นไงบ้างโอ้ เงินก็ยังหาได้นะคะได้จากการทำงานนะคะด้วยความขยันความมานะอดทนนะคะหาระหว่าง การเงินก็แบบว่าหาได้เรื่อยๆนะคะอยู่ที่ความขยันของเราเลยนะคะก็มีความสำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินนะคะก็สามารถที่จะค่อยๆเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะคะเขาจะค่อยๆเป็นไปนะคะแล้วก็จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของการเงินนะคะก็คณะว่ามีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะในเรื่องของการเงินทำให้แบบว่าปัญหาในเรื่องของการเงินหรือหนี้สินที่มีอยู่นะคะก็จะมีคนยื่นมาช่วยหรือมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือทำให้ผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของการเงินนะคะถ้าเป็นหนี้อยู่ก็มีโอกาสเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้จากการทำงานจากความสามารถของเราแต่ว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแต่ว่าก็สำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าหาเงินได้เรื่อยๆอยู่นะคะในช่วงเดือนธันวาคมสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะความรักนะคะ ความรักนะคะคนเกิดวันจันทร์อาจจะไม่เป็นดั่งใจนะอาจจะมีความทุกข์ใจความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะเหมือน ตั้งเป้าหมายอ่ะในเรื่องของความรักอ่ะมันอาจจะตั้งไว้สูงเกินไปมันอาจจะไม่สมหวังนะคะ ไม่สมหวังดั่งที่เราคิดไว้นะคะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะปรับเปลี่ยนนะคะคนที่ มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรักอาจจะเปลี่ยนสถานะได้นะคะจากที่เคยรักกันก็จะเปลี่ยนเป็น ผิดหวังหรือมีปัญหากันถ้าแบบว่าคนที่แบบว่ากำลังเริ่มรักกันใหม่ๆอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ขยับขยายนะคะเปลี่ยนแปลงเป็นสถานะอาจจะได้แต่งงานหรือความรักสดใสสดชื่นมากขึ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนสถานะเรื่องของความรักจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามารักคนมาชอบด้วยนะคะในช่วง เดือนธันวาคมนะคะจะมีเสน่ห์นะคะในเรื่องของความรักอาจจะเจอความรักแบบไม่คาดฝันด้วยในเรื่องของความรักนะคะ โชคลาภเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือน ธันวาคมสำหรับคนเกิดวัน โชคลาภนะคะ ในเดือนธันวานะคะก็จะเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะคะโชคลาภนะคะก็จะได้จากการทำงานนะคะเรื่องของการเสี่ยงหวยนะคะก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มากนะคะจะเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะถ้าทำงานก็จะได้แบบว่าได้เงินได้ทองนะคะทำให้ได้มีโชคแบบฟุกๆจากการทำงานนะคะโชคลาภก็ยังเขาเรียกว่าก็จะได้จากการทำมาหากินมากกว่านะคะการเสี่ยงโชคก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ไม่มากนะคะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องงานค่ะ สุขภาพสำหรับคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สุขภาพนะคะก็ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยความเครียดหรือไม่สบายนะคะความวิตกกังวลมากเกินไปนะคะก็ระวังเรื่องของสุขภาพความเครียดนะคะ การเจ็บป่วยจาก ปัญหามรสุมรุมเร้าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความทุกข์ความเครียดความกดดันนะคะกับตัวของคนเกิดวันจันทร์นะคะเรื่องของภาระหนี้สินอะไรที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดความเครียดได้หรือว่าเจ็บป่วยได้ทำให้แบบว่า จิตใจแบบว่าไม่อยู่กับเนื้อแต่กับตัวนะคะค่อนข้างที่จะวุ่นวายก็ต้องระวังด้วยนะคะเรื่องของสุขภาพค่ะ ก็ระวังเรื่องของความทุกข์ความเครียดนะคะบางทีอาจจะมีความทุกข์ใจนะคะในเรื่องของความรักด้วยความไม่เป็นดั่งใจนะคะก็ให้ทำใจให้สบายนะคะให้อดทนนะคะในเรื่องปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะก็จะคลี่คลายนะคะไปในทางที่ดีขึ้นถ้าคุณทำจิตใจสบายนะคะอย่าคิดมากวิตกกังวลนะคะเรื่องดีๆก็จะเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะก็ในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีภาระอะไรหลายๆอย่างที่ต้องคิดต้องทำต้องเครียดต้องเหนื่อยต้องรับผิดชอบนะคะก็ขอให้ความอดทนนะคะแล้วก็มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้นะคะแล้วก็จะสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยมีปัญหามีมรสุมอะไรที่จะต้องแก้ไขเยอะหน่อยในช่วงเดือนธันวานะคะแต่ว่าถ้าคุณอดทนและก็ใจเย็นแล้วก็มุ่งมั่นและตั้งใจทำเต็มที่นะคะสิ่งต่างๆนะคะอุปสรรคปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะด้วยความเก่งด้วยความสามารถของคุณนะคะข้อคนวันจันทร์ก็สามารถที่จะปรับตัวนะคะก็ถือว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะก็ต้องให้อดทนนะคะแล้วเรื่องดีๆก็จะเข้ามานะคะขอให้สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ